สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะพามาเที่ยวสวนลำไยนะคะ เป็นสวนลำไยของน้าจอยนี่เองค่ะ ชายวัย 70 นะคะ ที่ต่อสู้ทำสวนลำไยด้วยใจรักค่ะ หวังว่าจะได้เงินรายได้ค่ะ มาเพื่อ ดูแลครอบครัว เพราะว่าปีหนึ่งมันก็เก็บเกี่ยวผลผลิต1ครั้งนะคะ อันนี้เป็นลำไยในฤดูกาลค่ะ สวนของล่าค่ะ ก็จะอยู่ที่บนดอยเลย จอยก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ขับรถตามตูดแกมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นพื้นที่ชัน ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรชาวลำพูนนะคะ ก็จะปลูกลำไยเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วปีนี้ค่ะ ผลผลิตของลำไยอ่ะออกเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าด้วยอากาศหรือว่าด้วยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันทำให้ลำไยอ่ะของปีนี้ติดทุกสวนนะคะ มีปริมาณที่เยอะมาก มันเลยทำให้ล้นตลาด แล้วก็ ชาวบ้านก็ชาวสวนก็ได้รับผลกระทบก็คือ ลำไยราคาถูกอีกแล้วครับท่าน มันก็ใช่ค่ะ เวลาอะไรมันมีเยอะๆมากๆนะคะ มันก็ ราคามันก็จะลดลง มันเป็นอุปสงค์อุปทาน demand supply อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ ค่าเก็บเกี่ยวนะคะ สวนกระแสเลยนะคะ คนขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่อะก็จะอยู่ที่500 บาทต่อวันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่ขึ้นนะ ผู้หญิงก็น้อยมาก และคนที่เด็ดอยู่ข้างล่างอ่ะ เด็ดเป็นเม็ดๆอ่ะก็คือเก็บร่วงนะคะ เป็นผู้หญิงก็ส่วนใหญ่วันละ300 เข้างาน 8:30 น.ออกงาน 4 โมงอะไรประมาณนี้นะคะ ผลผลิตส่วนใหญ่ที่ผ่านมาจอยก็เคยรับซื้อลำไยร่วงเหมือนกันนะคะ แต่ปีนี้ร่วงหนักราคาด้วยเนาะ ราคาร่วงหนักเลย ทำให้ลำไยร่วงหนักไปด้วยนะคะ 25 กระสอบโดยทั่วไปอ่ะก็จะขายอยู่ที่ถ้าลำไยราคาเกรดปกติเลยนะคะ ที่จะมี AA บ้าง A บ้าง B บ้างอะไรเงี้ย เฉลี่ยแล้วก็จะได้เงินอยู่ที่ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ แต่ปีนี้เกษตรกรนำลำไยไปขายอ่ะ 25 กระสอบ กระสอบถังปุ๋ยถังข้าวสารเนี่ยนะคะ ได้เงิน ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท มันรายได้มันถอย ไปข้างหลังเกือบครึ่งนึงนะคะ มันทำให้เกษตรกรอ่ะ นอยกันไปเยอะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะลำไยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลูกโตๆนะคะ นี่ไม่ใช่ลูกเล็กๆเลยนะคะ มีแต่ AA กับ A ทั้งนั้นเลย แต่มันก็สู้ราคา ของปีนี้ไม่ได้จริงๆ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาเนี่ยทำตัวช่วยเพื่อที่จะลด ค่าแรงคนงานนะคะ นี่ก็คือตัวรูดลำไยค่ะ ใช้เหล็กหรือว่าตะปูก็ได้ค่ะ มาตอกๆกับไม้แผ่น แล้วก็มาช่วยรูด แต่ตอนรูดก็ต้องรอดูด้วยนะคะ ถ้าเป็นลำไยเนื้อบางก็อย่าไปรูดแบบนี้ ถ้ารูดแบบนี้หัวแตก หัวแตกพอลำไยแตกก็ต้องโดนคัดออกอยู่ดีนะคะ พอเราทำแบบนี้มันก็จะช่วยให้ได้ลำไยเพิ่มมากขึ้น ประหยัดคนงานไปอีกนะคะ ใครอยากทำก็ลองไปทำกันดู ส่วนใหญ่ เขาก็จะทำกันนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้ยินข่าวมาว่ารัฐมนตรีเกษตร พร้อมอัดงบ 1,000 ล้านบาท เยียวยาชาวเกษตรจากปัญหาราคาตกต่ำนะคะ จ่ายตรงเกษตรกรสนับสนุนค่าตัดแต่งทรงพุ่มช่อดอกนะคะ ไร่ละ 1,000 บาท แต่ไม่เกิน 10 ไร่ต่อหลังคาเรือนนะคะ และค่าปัจจัยการผลิตวัสดุการเกษตรไร่ละ 400 บาท ก็รวมแล้วก็จะได้ไร่ละ 1,400 บาทนะคะ แล้วก็จะมีรับซื้อลำไยกระจายสู่โรงเรียน เรือนจำนะคะ ลดผลผลิตตกค้างตลาดนะคะ เตรียมเสนอครม.ด้านยุทธศาสตร์ลำไยสู่ความยั่งยืนนะคะ ก็ยังดีนิดนึงนะคะ ที่รัฐบาลยังเห็นยังช่วยมานะคะทำให้เกษตรกรใจชุ่มชื้นบ้างเนี่ยค่ะ กว่าจะขนลำไยลงจากดอยได้นะคะ ก็ยากลำบากกันมากเลย ตั้งแต่ปลูกอะค่ะ บนดอยเนี่ยคือต้องพ่นปุ๋ยพ่นยามันก็ต้องดูแลบำรุงอยู่แล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาในการดูแลแล้วก็ตั้งแต่พฤศจิกาจนถึงกรกฎาคมก็ประมาณ 8-9 เดือนกว่าจะได้เก็บผลผลิตนะคะ ถ้าใครเห็นลำไยอยู่พื้นที่ไหนก็ช่วยอุดหนุนสนับสนุน หรือว่าถ้าสนใจซื้อที่จอยก็ได้นะคะ ราคากิโลกรัมละ 20 บาท ยินดีจัดส่งถึงหน้าบ้าน รับประกันความเสียหายนะคะ ถ้าเกิดลำไยเน่าอะไรเงี้ยเรารับเคลมนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเดี๋ยวจอยจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ และก็สุดท้ายนี้นะคะ จอยเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรลำไยด้วยค่ะ